โอ้โหกูแดงแล้วก็ขาวขาวแล้วก็แดงแดงแล้วก็ขาว
แอบสิครับรออะไร
มันแดงแวบเดียวแล้วมันก็ออกมันก็ไม่แดงอ่ะ เข้าพร้อมกัน
ตอนนี้อยู่ในนั่นมันแต่อันนั้นป่ะ มันไม่อยู่แล้วมันน่าจะไปคุกแล้วแหละ ถ้ามันอยู่มันก็ซัดเราแล้ว เนี่ยครูไม่แดงมันน่าจะไปแล้วล่ะ โอ้โหเก็บปุ๊บ
อุ้ยแคลรี่ว่ะ
มีสองตีเลยมีสองตีเลย
อุ้ยเหี้ยรอดแล้วมารอดแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
บนบ้าน อยู่ชั้นสองข้างบนหัวผมเนี่ย เหมือนจะสามตัวเลยวะ บอสไปแล้ว บินแมลงว่ะ บินแมลงว่ะครับ นั่งบินแมลงอยู่ในบ้าน บ้านเนี้ย เอาปึ๊ต้องเอาหลังชิดกำแพงไว้เอาออโตแมทซ่อนก่อน เดี๋ยวไม่เห็น มันบินแมลงอยู่ ยิงไปแล้วทั้งฝูงแล้ว ตอนนี้กระสุนบอล
เฮ้ยมันตายมันตายมันยิงเพื่อนมันหน้าไม้ระเบิด มันนี่ตัวหน้าไม้ระเบิดนะ อยู่ข้างในนั่นแหละ กัดมันเลยคุณนุกมันยิงแล้วเนี่ย กัดมันประตูข้างนั้น มีสองตัวนะที่เห็นนะ ข้างนอก
กระสุนหมดดอท กระสุนหมด
ชุบหมาชุบมาเร็ว กระสุนหมด
สูนนัดเลยทำอะไรไม่ได้แล้วมากระสุน กระสุน มันมาบ้านนี้แล้วมันมาบ้านนี้แล้ว
บ้านไหนมากหน่อย
บ้านนี้
ใช่เหรอ
เออ
ผีไล่มันนะมั้งเนี่ย อยู่ชั้นบนอะ ไอ้เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่ได้สนใจกู
เอาแต่แบบ เอาแต่แบบกูได้ลิ้มลองเลือดแล้วไปแมทละ4 นาที
ชุบใครก็ไม่ได้อะ
เหลือ4 นาที
รู้ไม่ได้แล้วมั้งนั่นนะ
รู้ไม่ได้ละ ตัวบนเรารู้ได้ตัวล่างรู้ไม่ได้ละ
ไอ้นั่นน้ำไม่ ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเพื่อนมาเอง
ฆ่าตัวเอง ฆ่าเพื่อน
กูลองเล่นวันนี้หน้าไหมระเบิดอะความเกลียดมันบันเทิงจริงเลยไอ้เหี้ย
ป่า
อ๊ะ
ป่าไปดิ
ข้างหน้าก็ไม่มีรถม้าด้วย แต่ไม่น่าก็ไม่มี
ยาวๆเลย
รอดหาไอ้เหี้ยนั้นรอดแล้วอะไม่ไอ้เหี้ยนั้นยิงหน้าไม้ระเบิดใส่
แถมเผาพร้อมเลยเอ้ยเผาเพื่อนตัวเองด้วยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแพนนายาดาไอ้คุยมันทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูแต่ยิงมันได้ แม่งมัวแต่ไออยู่ดิจอมันสั่นแม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเอ้าไอ้เหี้ยอยู่ข้างๆกันเลย
มันวิ่งโถมมาไปหมดเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ยยังมีติ้วเดี๋ยว ไปเร็วคุณดูไปเร็ว
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
ไปเร็วไอ้เหี้ย
เวลากูจะหมดแล้วกูไม่เกี่ยว เฮียบิกิตี้แล้วมึงไม่ไปดักตี้บอสอะ
เออไอ้เหี้ยมึงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงมาเล่นเฮียอะไรกับกูกันเนี่ย
ไอ้ควายเอ้ยไปแล้วตัวใครตัวมัน
โอ้ประตูล็อก กูจะทะลุบ้าน อ้อมไปอีกแล้วกัน
ไอ้ควายไหนวะเนี่ยมันอยู่สุดท้ายไหน
เอ้ย
มีคนน้อยวะไอ้เหี้ยมีคนน้อยเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
เฮ้ยมันตื่นมาเล่นกันแล้วเหรอวะ
ตื่นมาเล่นเท่าไหร่แต่ไอ้เหี้ยมันนั่งโง่จังวะมึงไม่ไปดักบอส
เออมันไม่ดักวะ
บอสมึงออกไปยังไงเลยส่วนพวกกูแม่งติดแงกกัน
มันดัก กูไปไหนกันไม่ได้เลยเนี่ย
ยิงระเบิดหน้าไม้ไป ลูกย้อยลูกย้อยลูกย้อย
มันก็ที
ทันอยู่ทันอยู่ มันตามมาไม่ทันหรอกมันยิงไกลมาก
เออมันฟาดงวงฟาดงาวะ
เอ้ยต้องไปยิงก่อน
<laughs> เร็ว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  อีก30 วิ
<laughs> มันตายเหี้ยเอ้ย มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยนึกว่าไม่มีคนแล้วเนี่ย
นั่งเฝ้าพวกกูก็จะ เดี๋ยวได้ออโตเมทเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันบินมาแรงเสือกบินมาเจอกูพอดีโอ้ ไอ้คนอยู่ข้างหน้าแม่งไม่บินไปหามัน
ไอ้ไอ้คนเปิดเพลงแม่งไม่บินมาหา
อ๋อมันรู้แล้วไงไม่ไปไว้เรามันอยู่ข้างล่างนั่นแหละหาเพื่อนมาก่อน กำลังปีนบันไดตามเสียงเท้ามาเลยพอเสียงเท้าปุ๊บรีบปีนขึ้นทีนิดทีนิดเลย ปีนขึ้นถึงปุ๊บเอ๊ะ ด้วงทมินมาตะไกลเลย
ระเบิดบึ้ม
แม่งหาเฮียนั้นไหวเฮีย double kill เลยอ๋อโซโล่ ไอเฮียนั้นหาสุดแล้ว double kill ไอ double kill เพื่อนตัวเองอะ เอาลืมมาเข็ม regen นะตายแล้ว
อยากได้สปาร์คสั้นที่หายเลยวะ เมื่อกี้ซัดชุดเดียวแล้วก็สุดเกลี้ยงเลย
กาปะ บินแน่นอน
หมาฝูง เราจะเลือกกาจะเลือกหมาดิ
อ้าวไอ้เหี้ยกาไม่ตื่นเฉยเลย ให้กูเก็บอะไร อ๋อปิดประตูไอ้เหี้ยนึกว่าให้เก็บอะไร ไม่มีเข็ม regen นะครับยิงแล้วถอย ไอ้เหี้ยตีผีวืด เฮ้ยบอสเลยว่ะ
บอส เจ๋วดิ ไม่ต้องมีใครหนีเราไปไหน ออกตาย
จะตายแล้วคุณนุ๊ก
อืม ซิ่ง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 
หาย้ายหน่อยจะตายแล้ว
ยาวอยู่นี่ แถวๆเนี่ยวางไว้ แต่ต้องผ่านที่หานี่ไปก่อน โอ้เฮ้ยแดง
มีคน นะ
เฮ้ยเข้าบ้านบอสไม่ได้ไอ้เหี้ย เข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า มาดิมาดิมาดิเข้าไปเลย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  เหี้ยเฮ้ยเจอคนทำไมคนมันเจอง่ายจังวะ เฮ้ยมันอยู่บนหัวเราเหรอวะ
ไม่ใช่ปีนอยู่เนี่ย
เสียงมันดังกึกข้างๆหูนะ เห็นไหม
ตัวเดียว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 เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวละ
บอกแล้วมันอยู่ มันปาอยู่ บอกแล้วมันอยู่บนหัวเรา โอ้นู่น Dot ประมาณนู่นละ
ไหน
อุ้ยไอ้เหี้ยเข้าหัวยิงกูได้ไง
มันอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านฝั่งนู้นนะบ้านเล็กๆขวามือช่องขวามือ บ้านที่เออนะบ้านนู้นน่ะบ้านที่ประตูมันปิด ล่วงล่างวะล่วงแบงล่างวะศพ ทำกับกูได้นะ
ดีเร็วดีเร็วดีเร็วออโตเมต
ปีนก่อนโดดลงไปกูเจ็บตายแน่
โดนนะ
โดนแล้ว มันชั้นบนชั้นล่าง
ไม่รู้ ปาระเบิด
เขามันชุบแล้ว มันกลับไปแล้ว มันกลับมาบ้านนี้แล้ว มันอยู่บ้านเนี้ย
มันยังไม่ชุบเนี่ยคุณนุ๊ก
ยังไม่ชุบอ่ะ
ยัง
มันมีเสียงเหมือนวิ่งสองตัวเนี่ย
อยู่ข้างบนนี่เลย
อยู่นี่ตัวหนึ่ง มีตัว
ยังมีอยู่นะ น่าอยู่บนหัวผมแล้ว
โอ้โหเกือบตาย
ผมวิ่งไปหาคุณนุ๊กนะ
โอเค อยู่บนหัวผมเนี่ย น่าจะเนโค
ที่ไหนวะ
อยู่บนหัวผม ตรงบ้านตรงเนี้ย
เพื่อนรอดไปตัวหนึ่งอะ เด็ดก
อ่า
ู
เรียบร้อย
ตัวหนึ่งเช็คก่อน
เฮ้ยเฮ้ย อีลูลูลูกซองตัวเดิมเลย
โอ้ยหน้าไม้ระเบิด
ลูลูลูกซองตัวเดิม
หน้าไม้ระเบิดเลย
ตัวเดิมเซตเดิม
ตัวเดิมเลยดิ
เซตเดิมเลย
หวัดดีเว้ย
เนี่ย
skin เดียวกันเลยเนี่ยโอ้
ตัวเดิม
ของเท่
ลูกซองตัวเดิมเลย
skin หน้าไม้ระเบิดอันเดียวกันเลย
ลูกซองตัวเดิมเลยจำได้ เจอกันอีกแล้ว
<laughs> รอบแล้ว จำหน้าพวกกูได้เปล่า
เฮ้ยเล่นดับด้วยว่ะดับกับปืนพกว่ะ
ไอ้เหี้ยไปสลับลูกปืนไปเลยก่อนดีกว่า
ใจแล้วจำพวกกูเล่เปล่า
อายาไอ้เหี้ยนี้ไม่เลยอะ มันไม่รู้จะช่วยเพื่อนยังไงอะ
กระสุนหมกเกี้ยงเลย ออโตแม็กตัวดำเลยเจ้ารู้หรือเปล่า ลุยแล้วลุยแล้ว
ชอบเล่นกันใครเป็นคนบอกเมตาว่าไอ้เหี้ย หน้าไม้กับระเบิดเนี่ยแล้วก็หน้าไม้เล็กอะแม่งครบสูตรเลยอะมีทุกอย่างอะ
ไป มีใครละ หรือเปล่า
พิษจับไฟดูนี่ ไอ้เหี้ยโชคในฮันนี่มันของจริงหรือเปล่าวะ ถ้าของจริงนี่ดับไฟไหม้ได้เลยเนี่ย
เออ ปาเข้าไปบึ้มดับทั้งตึก
นี่วิธียิงเป็ด
กาแตกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยรอยเหี้ยอะไรออกสิ
<laughs> กาแตก
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ฝั่งนี้นี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะไปยิงเป็ดไอ้สัตว์กาแตกแล้ว
กระสุนหมด กาแตกฝั่งนู้น อ๋อกระสุนกูหมด <laughs> หนีหนีหนี กูระแวงยิ่งกว่าผู้กล้าขี้ระแวงเว้ย <laughs> ภารกิจเสร็จสิ้นวันนี้ AK47
ใครมาสอนวะไอ้เหี้ยหน้าไม้ระเบิดกับไอ้เหี้ยเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าเจอเซตเดิมเลย <laughs> เราต้องเห็นเป็นเดิม
ก็ที่อ่ะ
ตอนนี้นึกว่าไอ้ลูก หน้าไม้จะยิงมันไม่ตายแล้วนะไอ้เหี้ยนั่นวิ่งมาตัวแรกเลย
ถ้ารู้มาหน้าไม้ลูกซองอะยังไงก็ตาย
อ๋อเหมือนเดิมไอ้โซโล่เหมือนเดิมแน่นอนเลย <laughs> จังไอ้โซโล่ที่แบบที่ไล่ยิงเรา
<laughs> ที่เดิมๆเลย
ใช่เลยเนี่ย